มีความรู้สึกว่า ถูก ถูกอ้ายอะ เพิ่นเป็นพี่ สัญญาใจกันว่าสิบ่ถิ้ม ว่าสิบ่ถิ้มกัน เสียงอีสานสิเป็นจั่งใดก็สิโจมสิหยัง แต่งกลอนลำไว้กลอนหนึ่งฉีกหลายเที่ยแล้วเป็นกลอนลำต่อว่ายายแหลม
อื
บ่กล้ารำออกโซเชียล
ม
บัดนี้ก็ ก็สิรำขออภัยเพิ่นนั่นล่ะ แต่ว่าเพิ่นว่าเพิ่นว่าคัก ขึ้นกูขึ้นมึงบ่ต้องเผาผีกันพู้นล่ะ มีความรู้สึกว่าเราถูกหักหลัง
ครับ
เราถูกหักหลังที่สัญญาใจกันแล้ว บัดทีนี้ต่อสื่อหน้าสื่อแม่นบ่นี่ เรา เราถ่ายเราไลฟ์สดบ่
ครับครับ
หรือเราสิตัดคลิป
ใช่ครับ
สิ่งที่เราที่เคยว่าล่วงล้ำก้ำเกินอ้ายพี่น่ะ เราขอโทษ เราขออภัย คันห่าผู้ใดตายก่อนตายรุ่นก็บ่ให้มีกรรมต่อกัน เราสมมาโตเด้ออ้ายเด้อ เราสมมาสาธุ อย่าให้เราเป็นบาปเป็นกรรม
บ่ได้ บ่ได้คิด เล็กคิดน้อยบ่ได้มีในจิตในใจจักเที่ย อั่น ว่าจั่งใดก็ช่างถือว่าเจ้าของนี่เป็นตลก เออ ผู้ใดเขาอยากว่าหยังเขาเขาว่าซะ
เราบ่ได้เว้าตลก
ก็กรรมมันก็ถือเป็น ถือเป็นความบันเทิงไปเบิด
อันนั้นผู้อื่น แม่เว้าตอนเว้ากับอ้ายนี่บ่ได้เว้าตลก คือเครียด
ครับ
เครียดแรงผู้นี้ เครียด ผู้นี้ก็บ่เครียดดอก เพราะว่า เออ คันผู้นี้ตายน่ะบ่ให้มาเผาน่ะก็ช่าง แต่ว่าคันกูตายน่ะ นี่ผู้นี้กู ไปเผากูแน่ว่าซั้น เนี่ย เราก็เลย
เว้าแกมตลกใส่ติทางนั้น
เว้าแกม
แม่นบ่แกมตลกเว้าตลกเสย
นั่งเว้าอยู่นี่ล่ะ
เออเราก็สิไปเผาโตดอกคันโต
เราบ่ต้องเบิ่งกันเบิ่งแยงกัน
อืม
มึงเป็นกูก็บ่สิบ่
แค้น บ่แม่นแค้นหยังเดะแค้นแบบ
กูตายก็อย่ามาเผากูมึง
เข้าใจแม่อยู่วินาทีนั้นคือคือเข้าใจแม่นี่บอกกับเราอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าผมเป็นแม่ผมก็ก็คือกันด้วยความผูกพันเนาะ
อืม
ด้วยว่าคืออยู่นำกันมาก็คือสามสิบเก้าปีอะ
ใน ในปัญหาของเพิ่นเนี่ย เพิ่นมีปัญหาหยังก็ช่าง เมียเพิ่นบ่รู้ส่ำ ส่ำแม่นก
ครับ ครับ
ที่จะต้องเข้าไปนั่งในใจกันว่า เหลียวเบิ่งตาก็รู้ว่าเลาคิดหยัง ต้องแก้ปัญหาหยังให้เลา
ครับ
บัดนี้เราก็อโหสิกันเด้อ
อหิโส
เรารักโตเด้อแหลม
โอ้ย
เราบ่อยากให้ เรารักโตเด้อแหลม น้องรักอ้ายเด้อ
น้ำตาสิย้อยใส่อ้ายเด้ มันสิบ่ได้เกิด
แม่มึงกูพันตาย อโหสิกัน
อหิโสอโหสิ
อืมอโหสิ อโหสิ
บ่เคยได้ใส่ใจผู้ใดดอก ผู้ใดว่าจั่งใดก็ช่าง ไปนี่ก็คือว่า มันอยู่ดน มันอยู่ดน มันอิ่ม มันอิ่มโต มันบ่เห็นไสจักเทื่อ เห็นแต่เสียงอีสาน เห็นแต่เสียงอีสาน
เบิ่งติล่ะพ่อ
หมอลำคณะอื่นก็
อืม
บ่ได้เบิ่งจักเทื่อ
นี่แหละความเว้าสิออกไปนี่
ครับ
อยากออกไปว่าบ่ได้สู้ชีวิต
เออ
อยากไปใช้ชีวิตเจ้าของ
อยากไปเบิ่งโลกภายนอก
อืม อยากไปเบิ่งโลกภายนอก
ไป ออกไปจังฮู้ค่อยรู้จักว่าผู้นั้นผู้นี้คณะนั้นคณะนี้ รู้จักผู้นั้นอยู่นี่ผู้นี้อยู่หั่นพระเอกนั่นพระเอกนี่ แต่กี้ก็บ่รู้จักไผรู้จักแต่บักหนุ่มกับบักนัด
จะคู่จากหลายกว่านั้นบ่
กับบักหลง
สิฝาก ไปอยู่วงพุ่มพวง
เขาเต็มแล้ว
<laughs> ไปบัดนี้ มันสิกั้นน้ำตาบ่อยู่แม่บ่ได้
แม่ขึ้นเวทีบ่มื้อนี้
เอาอัน
อืม
สิขึ้นมื้ออื่น
เฮ็ดไผมาล่วงมาให้ไผไปรับ
หือ บ่ได้
ไผมาล่วงมาจากอเมริกาพุ่นนี่
ก็แล้วแต่ตัวก็มามอบนี่ก็ได้ตัว
โอ้
เปิดไปเอามามอบนี่ไป แม่นอีหลีเด้พี่
มันบักกะซับก็บ่โทรโทรโทรบอกไปเห็น
พอเมื่อกี้แฟนคลับโอนมาสามพันบาทมาเดี๋ยวเปิดเบิ่งในโทรศัพท์เอาให้ให้แม่กับมือแม่รถ
อ่ะเอามามอบนี่
พี่สุบินบอกว่า สามพันบาทนะครับ เดี๋ยวต่อไปเมื่อ
แม่นๆเอามานี่ล่ะ
เมื่อกี้น้องโจได้บอกบอกกับแม่แล้ว
อ่ะลูกฟังเด้อ จะลุงโจ
ว่าสิให้บักพระเอกรับ
ครับ
คันได้ขึ้นไปหันกั้นน้ำตาไม่อยู่แน่ๆสภาพจิตใจ
แทน
ครับ
คนน่ะคือบ่อยากว่าโอ้ออกมาดราม่าอีกแล้วเหรอร้องไห้อีกแล้วเหรอจังซี่แม่ลูก
อันนี้ให้มากับมือแม่เลยพี่พี่สุบินนะครับฝากมาสดๆก่อนเมื่อกี้นี่
มื้อนี้ มื้อนี้สภาพจิตใจเฮาแม่ พอแหลม
ก่อนที่จะเดินเข้ามานี่ครับครับครับก็เป็น กำลังใจนะครับต่อขวัญกำลังใจให้ให้คุณแม่
อ่า โทรโทรหายายหนุ่ยแหน่เอาให้ยายหนุ่ยเอาพวงมาลัยมาแหน่
แล้วก็ถือโอกาสเมื่อกี้ได้ได้ได้ปรึกษาแม่ในส่วนหนึ่งแล้วครับว่า สาวน้อยเพชรแพงนี่มาถึงจุดนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทำให้มีสาวน้อยเพชรแพง ในในวันนี้ซึ่งเป็นยุคของนุ่มโจบริหารแล้วก็ซึ่ง เป็นยุคเปลี่ยนผ่านแล้วก็ส่งต่อยอดมาจาก แม่ นะครับพ่อแหลมยิ่งมายืนบนเวทีสาวน้อยเพชรแพงนะครับนี่คือบุญคุณของของมรดกเสียงอีสานเมื่อกี้ได้ได้เรียนถามคุณแม่แล้วครับว่าวันหนึ่งผมนี่ นะครับจะจัด จะจัดคอนเสิร์ตหรือแบบเป็นแมวล่าก็ได้เป็นเป็นแบบแมวล่า แต่ว่าสี นะครับเรามารวบรวมกำลังใจใส่คำว่ารวบรวมกำลังใจ นะครับที่จะเป็นกำลังใจให้แม่ กับพ่อ นะครับคืนนั้นจะเป็นคืนคอนเสิร์ต ของรายการแมวล่าก็ว่าได้หรือไงก็แมวล่าก็ว่าได้นะครับเพื่อรายได้ทุกบาทนะครับ เราจะนำมามอบด้วยรายได้ทุกบาทนะครับจะมามอบให้ทางด้านนะครับผู้ก่อตั้ง เสียงอีสาน นะครับบนเวทีหมอลำบอสิเป็นสาวน้อยเป็นแพงยิ่งปีกายอีกเป็นเม็ดเล่บ่เม็ดเล่ของจันลอยกับไหมทองเนาะ
อืม
ครับ เป็นเพลงเม็ดเล่ นะครับพี่พรร้องหมู่นั้นก็มีแต่เพลงเสียงอีสานทั้งนั้นแล้วก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บนเวทีของหมอลำหรือบนเวทีสาวน้อยแพงจะเป็นเพลงของพ่อครูแม่ครูซึ่งผมเรียกว่าพ่อครูแม่ครูนะครับคือหมอลำเสียงอีสาน ตลอดที่ผ่านมาเฮาก็คิดจังซี่มาตั้งแต่ เป็นน้อยๆเลยเพราะว่าแต่น้อยๆนี่ผมไปยืนเมืองเวทีเสียงอีสานแม่อยู่บ้านน้องโก คือจังขังไข่ดาราเกาหลีนี่แหละขนาดคนรู้สึกเขายังเป็นหมอลำอยู่นี่แต่ว่าเราไปยืนดูเสียงอีสานนี่คือจัง คือจังคนธรรมดาไปยืนเมืองดาราเกาหลีดังมากสมัยที่พีคๆรักสาวนครสวรรค์แพรลบสนามหลักไอ้ไทยโลกก็ไอ้ปล่อยไฟไอ้ปล่อยไฟยางออกมาแพเงิน นะครับ ยุคนั้นนี่แบบโอ้ดังมาก แล้วก็ถือว่าสิ่งที่ดีๆหรือมรดกที่เสียงอีสานสั่งมาไว้ให้ ให้สาวน้อยเป็นแพงหรือสั่งมาไว้ให้ให้จังผมนมโจที่ที่ที่ติดตามบ่ว่าสิเป็นทางโลกโซเชียล มาตลอดหรือรายการต่างๆที่เพิ่นไปเจาะว่าหน้าเวทีเสียงอีสานเป็นแบบนี้มีรถจักรคันเพิ่นอยู่แบบเพิ่นอยู่เพิ่นกินแบบใดนะครับเสียงอีสานซึ่งผมเมืองมาตลอดคือกันนะครับเราก็บอกว่าผมนี่แหละเป็นแฟนคลับเสียงอีสานตัวจริงเหมือนกันไล่มาเลยครับลูกแพรไม่ได้ชุดใดที่ผมลองว่าได้ อ่าแล้วกับผู้ใด คือกันกับหลายๆคนนะครับที่ว่ารู้จักเสียงอีสานหรือซีดีผมเต็มเฮี้ยนคือกันสมัยนั้นห้อยปูนดำห้อยปูนแดงวงเรื่องชีวิตนะครับเยอะคือกัน นะครับแล้วก็จำได้ว่าเคยอุ่นนุนปลาร้าแม่กับเสียแม่บ้างเมื่อ
แม่
สองสามปีที่แล้ว
ค่ะ
นะครับผมนี่แหละแฟนคลับเสียงอีสานตัวจริงคือกันครับ บ่ได้บอกต้อหนาแม่นะครับ
สัญญากันว่าหยังก่อน
สัญญากับแม่ตั้งเมื่อเมื่อปีก่อนปีไก่ว่า
ค่ะ
ผมสิบ่ขายปลาร้า เพราะว่ามันสิเป็นสินค้าประเภทเดียวกับแม่ซึ่งตอนนั้นแม่ยังขาย เนาะ
แม่
ครับแม่บอกว่าปลาร้าก็เลยแม่ก็เลยเว้าหยอกกันก็เลยว่า บ่ขาย นะครับ
แม่ว่าหนุ่มโจ
ครับ
แม่เฮ็ดปลาร้าแล้วบักหลาสิเฮ็ดปลาร้าบ่เฮ็ดปลาแดกขายบ่เฮ็ดปลาร้าบ่ลูกบ่เฮ็ดเพราะว่าแม่ขายแล้วบ่อยากเฮ็ดผลิตภัณฑ์ทับแม่
ครับ
ค่ะสองสามมื้อนี่ก็เว้ากันเอ้าลูกเฮ็ดปลาร้าบ่เพราะเฮาตกงานบ่ สัญญากับแม่แล้วว่าลูกบ่เฮ็ดลูกก็บ่เฮ็ดแม่บ่ได้ยึดสัญญานั้นเด้ลูกเฮาเฮ็ดจั่งใดจั่งสิอยู่ได้บ่ลูกบ่เฮ็ด
บ่เฮ็ดครับบ่เฮ็ดปลาร้าเพราะว่าคุยกับแม่เลยคุยกับแม่มาตั้งแต่ปีกายปีก่อนแล้วนะมั้งว่าผมบ่ค่อยจะเฮ็ดมันสิไป
อืมบ่เฮ็ด
ไปถึงแม่คนละคณะอยู่ครับแต่ว่าหมายถึงว่าในส่วนปลาร้าครับก็บ่ขอเฮ็ด ก็เลยให้พี่ลำพันธ์ไปขายเด้พี่ลำพันธ์เพิ่นปลาร้าแซ่บปากแดงนี่เป็นหมู่ของพี่ลำพันธ์
ค่ะ
นะเพิ่นเป็นหมู่กันนะครับก็เลยบ่ได้เกี่ยวกับผมเด้อเอ้ยหมู่เจ้าก็ไปเฮ็ดรถแต่เพิ่นมาหาก็ไปหาพี่ลำพันธ์เลยบ่ได้เกี่ยวกับวง
ค่ะ
สาวน้อยเพชรเพชรเพชรบ้านแพง นะครับแต่ว่าโปรเจกต์นุ่มโจสิมีแนวเฮ็ดเร็วๆนี้ นะครับ สิมีแนวเฮ็ดเร็วๆนี้อยู่
เฮาเฮ็ดส้มลิงซะเปียง
ขั้นสมลิขั้นสมลิขายดิแม่
เฮาคั้นส้มลิงขายซะเปียงฮะบั้นปลายแล้วสิแพงไว้อยู่บ่บริจาคมาให้กูคั้นส้มขาย
ถ้าลูกว่าเต่าว่าไป
ฮะสิแพงอีหยัง
นุ่งอยู่ตัวเนี้ยเสีย
นี่บ่ เอามีอยู่ตัวคันสินุ่งสิหานุ่งอยู่บ่
นุ่ง
ครับ
จ้ะ
อืม
ให้ให้ให้นุ่งให้แน่ให้เกียรติแน่ ให้เกียรติ <laughs> ฮักแฮงฮักแฮงแฮงฮักจนแค้นฮักหลายก็แค้นหลาย
สามสิบเก้าปีเนาะความผูกพัน
อืมฮักหลายก็แค้นหลายด่าจั่งใดก็ก็บ่เครียดเครียดแล้วก็มาง้อคือเก่าล่ะถามว่าบ่เครียดบ่แม่นเครียดแต่ว่าก็เพิ่นก็รู้ใจเราอยู่เรารู้ใจน้องค่ะ
ครับ เอาจังสั่นตัวบัดนี้ก็สิทางด้านบนเวทีเฮาก็สิไปพ้อกันทางด้านบนเวทีครับจะได้เป็นกำลังใจให้แม่ครับสู้ๆเด้อแม่เด้อ
จ้ะ จ้ะสาธุ
เฮา
ครับ
ค่ะ
เฮาคิวสุดท้ายบ่
ค่ะใส่ได้บ่
เฮ็ดจั่งใดวะ
ใส่ได้เหรอเอาลองเบิ่งเอาลองเบิ่งก่อนคันโตใส่เบอร์นี้บ่ได้เฮาสิถอดอยู่ที่เฮาให้โตเลย
แม่นหยัง L หรือหยัง
นี่ L ใส่ได้อยู่บ่ L
เออ L ก็ได้เนาะ L
เอ อใส่ได้ใส่ได้ค่ะใส่ได้
เออสาธุ
สาธุ
นั่นเดี๋ยวพญายื่นมันยังโทรหาผมอีหยัง
ใส่เดี๋ยวนี้เลยใส่เฮาสิถอดให้ใส่เดี๋ยวนี้ใส่เดี๋ยวนี้ใส่เสียให้อ้ายก่อน
ฮะ เดี๋ยวได้
โอ้พระ
เอ็กซ์ แอล
พระเอกเจมส์บอนด์ที่เป็นผู้รับแทนพะนะ
แต่ผัวกูกูบ่ได้เฮ็ดป่านนี้เด้อ
แม่ อันนี้อันนี้ L ครับ
บ่ฮู้จักบอกเราเลย
บ่เอามาเบิ่งเอามาเบิ่งเอามาเบิ่ง
เอา X
เออ
เอ็กซ์ แอลดีกว่าหนูว่า
อืมเอาลองเบิ่ง
ผู้
มันจะได้
ลองเบิ่ง
ใดเนาะไปย่าง
ใหญ่ๆครับ
โอ้อันนี้
ไปเอิ้นแม่นุ่ยเอา
อันนี้ใส่
ป้าสิใส่ตัวนี้แล้วบ่สูตรนี่บ่ออก
บ่
ใส่ใส่เอ
ใส่คนหนาวเนาะ
ใส่ L หน่อย
ติ
ครับใส่ L อันนี้
เองพอแล้วต้องเอ็กซ์
อันนี้เอ็กซ์
แอล
แอล
เออ
แมนแมนแมนต้องเอ็กซ์
คนน่ะสามชั้นพุ่นไหม
แอล
มามาสิใส่เสียให้แต่ผัวกูกูบ่ได้เฮ็ดป่านนี้เด้อ
ก็หัวตะมีนี่ล่ะสามสิบเก้าปี
เนี่ย
โอ้อะ
แต่กี้เข้าใกล้บ่ได้เด้เนี่ยกัด
กัด
ผู้ใดกัดผู้ใด
นะหยุมหยุมมันกัดแม่
ปัดแม่แม่ที่ใส่เสียให้ยายแหลมเลยเนี่ย
ได้หลายพูดได้หลายพูดแต่เดี๋ยวนี้ห้าหวดเมื่อยได้หลายพูดแต่เดี๋ยวนี้มา
ปั ด
ไม่ได้พูดจังได
อืม
ได้หลายพูดหลายหออยู่สมลิง
มันก็สิใหญ่แท้อันเสียแม่
เอาใส่ไปเปียงขันเอี้ยให้น่ะน้องให้นั่นมึงสินุ่งหรือบ่นุ่ง
ไผเป็นเอี้ยไผเป็นน้องเอง
ไผก็สร้างถอดด้วยอันนี้ก็ยังว่าแก้ศาสตร์แก้คุณใส่เข้าไป
มันแม่นไล่บ่เดี๋ยวนี้
เออใส่เข้าไปห้าตายสิบ่ได้ไปใส่ให้ เอา
มันแม่นน่ะมันอยู่ไกลกัน
แม่น
ถ้าแม่นสิตายก็ตายไปหยังก็ไปเพียบไปผีหลอกคือเก่านั่นล่ะ
ตัวได้แม่
ตายละเออ
ใส่ไปนี่นี่
ใส่ใส่ใส่
โอ้โห
เออนั่นนั่นโอ้
โอ้ยโอ้ยโทษโทษ
ยเนาะ
โทษโทษโอ้ย
อย่าหาถือซาลูกเต้า
โอ้ยยังไม่เห็นดอกเว้ย
อย่าหาถือซาลูกเต้าน้องนุ่ง
โอ้ย เอ็ดคุณลุนอยู่โทษพอเอา
คันบ่เป็นแนวนี้ก็บ่มีผู้ฮักดอกบ่ได้เมียหลายดอก
เอาไหมเอาไหม โอ้
ฮะ
จะ
ปาดมีคนถามฮะเด้อบ่าวโจแม่ว่าซั่นให้ข่อยถามเจ้าแน่ว่าเป็นหยังคนจังมักยายแหลมยายแหลมจะได้เมียหลายแท้ว่าซั่นอันนี้ต้องถามเราเด้ใส่เสน่ห์วานเสน่ห์แนวใดมีหนวดบ่ฮะ
เอ๊ะ
บ่มีหยังเลย
เออ
มีแต่ไอ้นะโมสามโตกับคุณพ่อคุณแม่
เออ
โอ้จำไว้เลยพี่น้องจำไว้
จำไว้เด้อจำไว้เด้อผู้ใดอยากได้เมียหลายจำไว้เด้อ ใส่เสียตัวใดอีกหนาวติ
โอ้ย
โอ้ยหมู่เขานั่งอยู่ดีเจ้าของ
มากุยตายมันเถอะบุหัวผมนี่ก็ได้ไพ่ซื้อลงทุนแน่
ใส่เสีย
บ่
ลูกว่าอาบน้ำไปอาบน้ำให้เนาะ
บ่สักจักเดียบ่สักจักเดียบ่ได้ลงทุนหยังเอาโลดโอ้ยเนาะ
โอ้ โอ้ ใจใส่ไห้บ่เดี๋ยวนี้
มันมีเวลามาอยู่นำเจ้าของแหม
ไล่ไหนเจ้าเด้อวะ
เออใส่ใส่ใส่เฮาต้องใส่ได้เฮาบูชาคุณพ่อเฮา
ถือไล่บ่เดี๋ยวนี้
เต็งแพงเนี่ยบางนึงว่าอัน
เออเนี่ยเนี่ย
นุ่มโจขอเป็นเสี่ยวยายแหลม
เออ
โอ้คนละโหเดี๋ยว
พอเอ้ยพอข่อยมาขอเป็นเสี่ยวกับเจ้า
โอ้ยคนละทาง
อืม
เดี๋ยวนะ
เพิ่นบ่เพิ่นบ่ร้องไห้แหม
ผมสิบาปเนาะร้องยังไง
แม่นแม่นย่านบาปย่านบาปอย่าให้ลูกเป็นบาปเป็นกรรม
เออพอเอ้ยพอไอ้คอยไปขอไปเซียวกับเจ้านะโอ้ยมึงอย่ามาบอกยังบ่ว่าเพลงยังก่อ
แต่นึงกันมาใหม่บ่
อืม
ร้องไปคอยก็ขี้กากกินหำคอยแต่แล้ว
เอ้ยอย่ามาเว้า
อ่ะใส่เอา
กูมันเฒ่าสิเป็นได้จังได
อืม นี่
โอ้ คนละทาง
พ่อใส่ข้าง
โอ้ย
อะไร โอ้ยเฮ็ดแม่มันหยังบุ
โอ้ย
เท่าสิตายแล้วนุ่งเสียกับบ่ถือทาง
เอ้า
เอาเอาเอา
คือไปจั่งซั้นเสียก็ได้
โอ้ย นี่แขนอยู่นี่
แม่ตันเวทีก็หลงเลยเด้แม่
เออ
เวทีหลงหลงซูมือเด้
เขาได้ไปส่งหม่องซุมื้อ
ได้ไปส่งซูมือเดี๋ยวนี้
เออใครอยู่บ่หลงไปหาเมียผู้อื่น จื้อเมียเจ้าของได้อยู่ตัว
ได้อยู่
เออ ป๊าดเนาะบ่ให้น้องนุ่งอย่าให้ลูกเต้าบาปเด้อ อันเฮ็ดนำนี่คันบ่ฮักก็บ่หยอกเด้ แต่ฮักคือหมาน้อย
ม่วนตัว
ม่วนตัวว่าซั่นได้หยอก
เขาเจ้าม่วนม่วนเขาเจ้าชอบ
ให้เจ้าหยอกเออโอ้
แต่ว่าฮู้บ่ฮู้ดอกว่าเราเครียดบ่เครียด แต่ว่าพอตับแตกนั่นล่ะเครียด ยังว่าหยังก็บ่ได้
ผู้ใดก็มาหยอกจะว่าหยังก็เฮาก็ว่าติ
อันผู้บ่เคยเห็นกันนั่นนะ
หยอกกันบ่เนี่ยเครียดบ่เนี่ย
เออจังซั่นเครียดแฮงอีหลี
อืม
โพโวเพเวมาแหม
ผู้ลูกผู้เคยหยอกกันผู้ใจกันก็ใครแน่เนาะ
อืม
เออ
ย่างมาปั๊บมากอด
เมาเมาความดีเมาความดี
ว่าเราเป็นตลกก็
เออมากอดคอเฮาบัดนี้
มากอดคอแล่นมากอด โอ้ย
แขนอยู่ทางนี้เออ
ตัวนั้นสินุ่งนอกซั่นบ่
เอ้า
เสื้อกั๊ก
สินุ่งอยู่บ่ สินุ่งอยู่บ่บ่นุ่งก็ได้ถือเอาถือเอา
เอาเสียกากสีนุ่งยังไงบ่นี่
อ่ะ
โอ้เสียกาก
โอ้ยมันนุ่งสามสั้นแล้วนะไปไปไปเออไป
เสียกากเลยได้ถิ่มเลยบ่นี่
บ่แม่นเสื้อกั๊ก
ที่ไปใส่เขาจะได้บ่เดี๋ยวเอาใส่เสียกัน
เดี๋ยวสิซื้อเอา
ถือไปใส่พุ่นสิใส่อยู่บ่ไรสั้นแล้ว
โอ้ย อายุอาญาเนาะ
อันเซาเป็นเสื้อกั๊กเอาล่ะ
ไปลูกไปบักลาลูกโอ้ยคนเก่งของแม่ค่ะสาธุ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 
แม่ครับ
ไม่ให้กอดแม่
โอ้ยขนลุก
เพิ่นอย่ากอดอย่ากอดเฮาเฮาบ่เคยให้เพิ่นไกลขี้เฮาจักเทื่ออันนี้สมมาแล้ว
สมาแล้ว
สมมาแล้วเฮาย้านเฮาเป็นกรรม ค่ะบ่ให้น้องนุ่งเป็นบาปเป็นกรรมเนาะ
นะครับกำลังสบายดีครับผม
เรื่อยๆแต่สิเป็น
เอาหักเอาตรงเอว
ไม่ได้เจอกันนานเลย โอ้
ไอ้นี่ดอก
พ่อก็ได้แต่ให้กำลังใจยังไม่ได้มาด้วย
เสียอยู่ดอกแค่ที่รุ่นแล้วเสียอะไร
แค่แค่รับสัญญา
อโหสิแล้วบ่เป็นกรรมแล้วบ่เป็นกรรมแล้ว
สบายใจแม่แล้ว
สบายใจแล้ว ว่าให้คักอีหลีเครียดแห้งเครียดคือจังถือหักหลัง คือจังถือหักหลัง
สาย
ค่ะ
เพราะว่าเจ้าของได้
ครับแต่ยุคนี้มัน
อยู่น้ำกินกลับโดดแล้วนี่ล่ะก็สิกล้าไปก็ได้
ว่าจังซั่นก็ว่าเป็นแต่อยู่น้ำกินกับโดนเลยกล้าไปว่าซั่น
มาเนี่ยวันนี้
คือประทับใจคำนี้แท้
เสียกัน
เปียกกักกักอีหลีบ่นุ่งก็บ่ได้ต้องให้มันกัก
เป็นเสียโทษเลย
เป็นเสียตด
อาจจะคน
โอ้ยเนาะ
มาสองคนกับมิวศิลปิน
บ่ได้กอดแต่เพียแล้วอย่ากอดข่อยสิตายข่อยก็บ่ได้ใกล้เคียงบัดนี้ข่อยกอดเรา
เป็นภาพที่
แต่คือบอกกอดจักเทียเออเอาจักเทียมาโอ้ย
โอ้โหสุดยอด
ที่ลงมาเลงเพลงรักเก่า ตัวเธอนี้เล่าอยู่แห่งไหนขอฝากเพลงไว้แนบในกลางใจนางฮือ
ฮักกันเอาหัวสิกันฮักกันฮักกัน ผู้ใดตายได้เป็นกับเผากันเด้อบัดนี้
โอ้ยหมดมาบ่ได้เหลือตายแล้ว
เผากันเผากันนะ
โอ้ยเพิ่น